ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RAMZA อีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาทำการเล่นแอป Reward pro นะครับ ส่วนใครสนใจแอปนี้เพื่อนๆสามารถทำการคลิกลิงก์ใต้ล่างคลิปไว้เลย จะมีลิงก์ให้เพื่อนๆทำการดาวน์โหลดอยู่ ส่วนแอปนี้นะครับไม่ใช่แอปลงทุนแต่อย่างใดสำหรับการดาวน์โหลดนะครับ น่าจะดาวน์โหลดได้ใน Google นะครับ เพราะว่าแอปนี้นะครับเห็นในตัว Facebook นะครับ ผมก็จะมาลองเล่นดูนะครับว่าสามารถทำการถอนเงินได้จริงหรือเปล่านะครับ เราสามารถดาวน์โหลดได้ในตัวแอป Google ได้เลยนะครับสำหรับวิธีการหาเหรียญในแอปนี้ ในคลิปนี้ก็จะมาบอกเพื่อนเช่นกันนะครับว่าตรงไหนนะครับจะเป็นการหาเหรียญซึ่งสำหรับอันแรกก็คือให้เพื่อนกดเข้ามาตรงคำว่าข้อเสนอได้เลยนะครับหนึ่งทีก็จะเป็นรูปแบบหรือว่าหน้าตาแบบนี้ ซึ่งเกี่ยวกับคำว่าข้อเสนอก็คือจะเป็นเกี่ยวกับภารกิจการทำแบบสำรวจก็คือจะเป็นประมาณนี้ ข้างล่างก็จะเป็นการเล่นเกมนะครับ ข้างบนจะเป็นการทำแบบสำรวจ ข้างล่างจะเป็นการเล่นเกมนะครับ ก็จะแยกกันนะครับเอาทุกคนเข้ามาในแอป Shopee เฉย เดี๋ยวผมขอทำการกดออกก่อนนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนเลื่อนลงมาเลยนะครับ ก็จะเป็นเกมนะครับ ที่จะมีจำนวนเงินบอกนะครับว่าเราจะได้รับเงินเท่าไหร่นะครับ ถ้าเราทำภารกิจเสร็จก็คืออย่างเช่นเกมนี้นะครับ ถ้าเราทำภารกิจเสร็จเราจะได้เงินอยู่ที่ สามหมื่น บาทนะครับ แต่ว่าจะภารกิจอาจจะยากนิดนึงนะครับ ก็คืออย่างเช่นนะครับ ระดับตัวละครของคุณนะครับ ถึงระดับที่ สี่ร้อยยี่สิบแปด ทุกคนถือว่าเยอะมากนะครับ ได้รับอยู่ที่ประมาณ เก้า ล้านเหรียญทุกคนถือว่าเยอะมากนะครับ ก็ถอนได้ประมาณ สองพัน สามพัน บาทนะครับสำหรับตัวภารกิจสุดท้ายนะครับ ซึ่งจะมีประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ภารกิจนะครับสำหรับภารกิจพวกนี้เพื่อนๆสามารถทำภารกิจเรื่อยๆเลยนะครับ ซึ่งถ้าแปลเป็นเหรียญนะครับ ก็จะได้รับอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบสาม ล้านเหรียญทุกคน เฮ้ยทุกคนเยอะมากนะ ถ้า ยี่สิบเจ็ด ล้านเหรียญหรือว่า เจ็ดสิบสาม ล้านเหรียญประมาณนี้สำหรับเกมนะครับ ก็จะมีเกมต่างๆมากมายนะครับ ให้เราเลือกเล่นนะครับ ส่วนมากนะครับน่าจะเป็นเกี่ยวกับการเล่นนะครับ ที่จะเป็นเกี่ยวกับการเล่นแบบแอปที่จะต้องลงทุนนะครับ ส่วนสำหรับแอปของผมนะครับ ก็ไม่ใช่แอปลงทุนนะครับ ทุกแอปเลยนะครับ ที่ผมเล่นมาไม่ใช่แอปลงทุนแต่อย่างใดนะครับ ก็บอกเพื่อนไว้ก่อนนะสำหรับวิธีการหาเหรียญต่อไปก็กดเข้ามาตรงข้อเสนอของฉันได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นถ้าเราทำภารกิจเสร็จนะครับ ก็จะกดเข้ามาตรงข้อเสนอของฉันประมาณนี้แหละ ส่วนตัวต่อไปก็คือจะเป็นเกี่ยวกับการเชิญเพื่อน เชิญเพื่อนหนึ่งคนนะครับ ได้รับอยู่ที่ประมาณ ห้า บาทนะครับสำหรับการเชิญเพื่อนหนึ่งคน ซึ่งจะได้รับอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราของรายได้นะครับ จากเพื่อนของคุณนะครับ ท่านเพื่อนได้ประมาณ หนึ่งพัน เหรียญนะครับ คนที่เชิญนะครับ ก็จะได้รับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย เหรียญนะครับ ก็ประมาณนี้ ส่วนตัวต่อไปนะครับ ก็จะเป็นการ เดี๋ยวดูก่อนทุกคน จะเป็นการเช็คอินนะครับ เช็คอินวันแรกได้รับอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญนะครับ วันที่สอง สองพันห้าร้อย เหรียญนะครับ วันที่สาม ห้าพัน เหรียญ วันที่สี่นะครับ สามพัน เหรียญ วันที่ห้า วันที่หกนะครับ สามพัน เหรียญทั้งหมดเลย แล้วก็วันที่เจ็ดนะครับ ตัวนี้ไม่ระบุนะครับว่าเราได้รับเหรียญเท่าไหร่ ส่วนตัวการถอนเงินนะครับ ก็จะอยู่ตรงหน้านี้ก็คือจะเป็นเกี่ยวกับการถอนเงินนั่นเอง ซึ่งการถอนเงินตัวนี้นะครับ ก็คือขั้นต่ำอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ด บาทนะครับ ถ้าลองลงมาก็ประมาณ สิบสอง บาทประมาณนี้แหละ ซึ่งสูงสุดนะครับของแอปนี้ก็ประมาณ หนึ่งร้อย บาท ซึ่งเราจะใช้อยู่ที่ประมาณ สองแสน เหรียญสำหรับการถอนเงินอยู่ที่ขั้นต่ำ หนึ่งพัน บาทนะครับ ซึ่ง ห้าสิบ บาทก็คือประมาณ หนึ่งแสน เหรียญทุกคนถือว่าเยอะใช้ได้อยู่ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับประวัติการถอนเงินของคนอื่นนะครับ น่าจะได้รับจริงอยู่แหละนะครับ ถอนไปเมื่อ สาม นาทีที่แล้ว หนึ่ง นาทีที่แล้วก็มีเห็นอยู่บ่อยๆนะครับสำหรับการถอนเงินตัวนี้ ส่วนใครชอบแอปนี้หรือว่าแอปนี้มีประโยชน์ตอนเพื่อน หรือว่าคลิปนี้มีประโยชน์ตอนเพื่อน ฝากกดติดตามหรือว่ากดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาเพื่อนไปก่อนนะ สวัสดีครับ